สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนูอาหารไทยๆทานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูหมูสามชั้นคั่วเกลือค่ะ หรือว่าหมูเค็มนะคะ เมนูนี้นะคะทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เครื่องปรุงวัตถุดิบไม่ยากเลยนะคะ มีก็แค่หมูสามชั้นแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มที่หมูสามชั้นนะคะ วันนี้แม่อุ๊ก็ได้เนื้อหมูสามชั้นมาสองชิ้นค่ะ ก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการล้างคาวหมูก็คือก่อนที่เราจะนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าก็นำเกลือป่นใส่ลงไปแล้วก็ขัด ขัดถูนะคะ เบาๆนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ค่อยนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ เราก็จะได้เนื้อหมูที่สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวของเนื้อหมูค่ะ จากนั้นก็นำไปหั่นเป็นชิ้นนะคะ เล็กใหญ่ก็ของแม่ก็ประมาณนี้นะคะ ใครจะให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมในส่วนของกระทะค่ะ นำกระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของน้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ น้ำมันนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราทอดหมูตัวน้ำมันของหมูก็จะออกมาเหมือนกันนะคะ ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะคะ ใส่หมูลงไปแล้วก็ทำการผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปจนเหมือนกับการรวนหมูนะคะ พอให้เนื้อหมูของเราเป็นสีขาวนะคะ รวนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็รวนเนื้อหมูมาจนได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของน้ำปลานะคะ แม่อุ๊ใส่ไปสามช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ สำหรับหมูสามชั้นสองชิ้นตะกี้นะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่าความเค็มพอใจเราแล้วหรือยังนะคะ ถ้าใครเค็มมากเค็มน้อยก็ปรับลดไปจากนี้ได้ค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ทำการรวนไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ มันคนนะคะ มันผัดหมูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อหมูของเราจะได้ไม่แข็งกระด้างนะคะ ว่ากันว่านะคะ หมูคั่วน้ำปลาก็หมั่นรวนแบบนี้ค่ะ หมั่นคนเรื่อยๆ จะทำให้เนื้อหมูของเราไม่แข็งกระด้างนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะ ในการทอดนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆ ทอดจนเนื้อหมูของเราแดงได้ที่ค่ะ เมื่อเราทอดมาสักพักเราจะสังเกตเห็นว่าเนื้อหมูของเราก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะนี่นะคะ ทอดมาสักพักก็จะแดงประมาณนี้แล้วนะคะ อันนี้ของแม่อุ๊ประมาณนี้ก็คือได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อุ๊จะทำการตักขึ้นแล้วก็ปิดไฟนะคะ ถ้าใครอยากให้แดงกว่านี้ก็ทอดต่อไปอีกได้นะคะ ในส่วนของหมูคั่ว น้ำปลาหรือว่าหมูทอดน้ำปลาหรือว่าหมูเค็มชนิดนี้นะคะ เราจะทานกับน้ำจิ้ม ก็ได้นะคะ สามารถทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทานก็ได้ หรือน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ตามชอบเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราทำการตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นแล้วก็พักไว้เย็นก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วนะคะสำหรับเมนู หมูคั่วน้ำปลานะคะ หรือว่าหมูเค็มนะคะ หรือว่าหมูทอดน้ำปลานั่นเองนะคะ จะทานกับข้าวก็ได้หรือทานเล่นก็ได้ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูนะคะแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แม่อุชาแนลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ